ถ่ายคลิปบ่
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศยามเย็นเนาะวันนี้มีของมาส่งกับผมนี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะมีของมาส่งไว้เราก็เอ๊ะ มันไม่ได้สั่งอะไรเรามาแกะดูด้วยกันนะครับ ผมว่าเป็นของส่งมาจากที่ไหนอะไรหรือเปล่าเนาะพอดีพี่ปายก็ไม่ได้ไม่ได้สั่งของอะไรไว้นี่นะเนาะอยู่ดีมีของมาส่งแม่โทรบอกว่ามีของมาส่งนะครับ ผมเนาะว่ามีของมาส่งนะครับก็ดูไว้ เรามาดูกัน นี่นะครับ มีของมาส่งพี่ปายนะครับ ดูนี่ก็รู้ละเนาะรู้แล้วว่าเป็นอย่างครับผมเนี่ย อันนี้ก็คือให้เราไปดูพร้อมกันดีกว่าเนาะนี่มาแกะให้ดูสดๆเลยนะครับ ผมนะบรรยากาศสดๆของพี่ปายมาแล้วนะครับ ผมนะเนี่ยมีพัสดุจากต่างประเทศมาส่งนะครับ ผมนะเออของร้านพี่ปายมาแล้วนะครับ ผมนะอุ้ยฝนตกบ่
ใช่ค่ะ
ฝนจะตกด้วยนะครับ ผมนะเดี๋ยวจะรีบถ่ายรีบแกะให้ดูนะครับ ผมเนี่ยแกะจังไดนะอุ้ยไม่เคยแกะ <laughs> ไม่เคยแกะนะครับ ผมมามาดูใกล้ๆเห็นไหมเนี่ยอู้ห่อมาอย่างดีครับผมนี่นี่ครับผม และนี่ครับผมเข้ามาดูใกล้และนี่สิ่งที่เราได้นะครับ ผมก็คือมันก็จะเป็นแผ่นนี้ ไม่ใช่เออนี่นะครับ ผมอันนี้ก็เป็นโล่นะครับ ผมนี่เฮ้ยได้ใบนี้มาด้วยนะครับ ผมเนี่ยผู้ติดตามเมื่อผมเนี่ย ผู้ติดตามอะไรคนที่ร้อยแล้วก็คนที่
หนึ่งพัน
โอ้มันจะมีเรทให้ดูด้วยเนาะแสนก็จะได้ล้านก็จะได้เนาะอันนี้เราได้เป็นโล่อะไรก็เรียกโล่เขาเรียกอะไรก่อนโล่แสนซับเออเป็นโล่เงินนะครับ ผมนะเนี่ยหลายคนถามเนี่ยกับคนข้างบ้านเขาถามว่าไอ้ทำคลิปได้ได้อะไรจะทำคลิปเอาโล่เหรอนะครับผมได้โล่จริงๆนะครับผมนี่เป็นโล่ เป็นโล่ YouTube ที่เขาส่งมาให้ก็จะมีที่แขนด้วยนะครับ ผมนะเนี่ยเป็นโล่จาก YouTube เลยนะครับ ผมส่งมาให้นะครับ ผมอันนี้เป็นโล่แสน sub เนาะยังไงพี่ไฟก็อยากจะได้โล่เขาเรียกว่าอะไรก็ล้าน sub ด้วยเนาะอยากได้โล่ล้าน sub ยังไงฝาก เอฟ ซี เนาะช่วยกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมให้ถึงหนึ่งล้าน subscribe นะผมแล้วเรามาดูโล่ล้าน sub ของพี่ไฟช่วยกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นโล่หนึ่งแสน sub นะครับผมก็กราบขอบพระคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่ support นะครับผมนะหลายคนถามว่าพี่จะทำคลิปเอาโล่เหรอครับใช่ครับผมนี่ได้โล่มาแล้วนะครับผมนะนี่อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กับพี่ไฟด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม